คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว
สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกันสามสูตร ก็จะได้เลขเด่นสามเลข แต่ละสูตรเข้ามาแล้วแปดงวดติดต่อกัน เอามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่สี่บวกกันสองครั้ง บวกด้วยแถวที่แปดสองครั้ง และบวกด้วยแถวที่สิบสอง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยหนึ่งก็จะได้เลขเด่นสามตัวบน เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกหก ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่สิบหกมิถุนายนปีหกหก แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกศูนย์เป็นสิบหก สิบหกบวกศูนย์เป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก ก็จะได้เลขเด่นหก ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนงวดที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกหกออกหกศูนย์ห้า ก็เข้าเลขหกนะครับเข้าสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกกรกฎาคมปีหกหก ได้เลขเด่นสามตัวบนคือเลขศูนย์เลขท้ายสามตัวออกห้าสามศูนย์ก็เข้าเลขศูนย์นะครับเข้าสามตัวบนเป็นงวดที่สอง ต่อไปผมไม่บวกเพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนเสียเวลาเพื่อนๆก็ลองไม่บวกเช็คกันดูนะครับ งวดที่สามก็เข้าเลขสี่ งวดที่สี่เข้าเลขแปด งวดที่ห้าก็เข้าเลขแปด งวดที่หกเข้าเลขแปดงวดที่เจ็ดเข้าเลขศูนย์ งวดที่แปดก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบนสี่สี่หก ก็เข้าเลขสี่นะครับเข้าสามตัวบนเป็นงวดที่แปดติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกหกที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่สิบหกตุลาคมปีหกหก สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่หนึ่ง บวกได้แถวที่เจ็ด บวกได้แถวที่แปด บวกได้แถวที่สิบเอ็ด และบวกได้แถวที่สิบหก ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกได้สามก็จะได้เลขเด่นสามตัวบน เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับเริ่มจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกหก ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนปีหกหก สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก เลขท้ายสามตัวบนออกหกศูนย์ห้าก็เข้าเลขหกนะครับ เข้าสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองก็เข้าเลขศูนย์เพื่อนๆก็ลองมาบวกเช็คกันดูนะครับงวดที่สามเข้าเลขสามงวดที่สี่เข้าเลขแปด งวดที่ห้าเข้าเลขสี่ งวดที่หกเข้าเลขหนึ่งงวดที่เจ็ดเข้าเลขศูนย์งวดที่แปดก็งวดล่าสุดที่ผ่านมาก็เข้าเลขหกนะครับเข้าเป็นงวดที่แปดติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้าเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกสามเป็นสามสิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวที่แปด บวกด้วยแถวที่เก้าสองครั้งและบวกด้วยแถวที่สิบแปด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยหกก็จะได้เลขเด่นสามตัวบน เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกหกก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกมิถุนายนปีหกหก สองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก เลขท้ายสามตัวบนออกหกศูนย์ห้าก็เข้าเลขหกนะครับเข้าเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองก็เข้าเลขห้าเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ งวดที่ห้าเข้าเลขเจ็ดงวดที่แปดเข้าเลขหนึ่งงวดที่เจ็ด งวดที่หกเข้าเลขหนึ่งงวดที่เจ็ดเข้าเลขสองงวดที่แปดก็เข้าเลขสี่นะครับเข้าเป็นงวดที่แปดติดต่อกันลองดูนะครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบนงวด นี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็จะคลิปเลขดับสามตัวบน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปดหนึ่งสอง cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ